กลยุทธ์ขายของดี ลูกค้าตัดสินใจซื้อสินค้าเราจากอะไร วันนี้ครูยุ้ยจะมาแชร์แบ่งปันโดยการผ่านคลิปวิดีโอนี้นะคะ หลายๆคนกำลังดูคลิปวิดีโอนี้อยู่กันใช่ไหมคะ อยากกันอยากจะรู้กันแล้วใช่ไหมคะว่าอะไรที่ทำให้ลูกค้าตัดสินใจนะคะ อันดับแรกเลยค่ะ อยากจะมาแชร์ให้ทุกคนได้เห็นมุมมองกว้างๆนะคะ เวลาที่เราไปร้านอาหารใช่ไหมคะ เราก็จะเห็นภาพสวยๆ เวลาเราคิดเมนูอะไรไม่ออก เราก็จะตัดสินใจจากภาพค่ะ แล้ว step ต่อมาอันนี้คือภาพนะ step ต่อมาคือคลิปวิดีโอค่ะ เอ๊ะ คนนี้ทำคลิปวิดีโอสวยจังเลย ฉันสนใจอยากจะมาเรียนวิดีโอจังเลย เขาทำยังไงนะ เขามีเทคนิคกันยังไงนะ เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นสิ่งที่ทำให้คนตัดสินใจ ข้อที่สองคือคลิปคลิปวิดีโอนะคะ ข้อที่สามคือไลฟ์สดค่ะ บางคนไลฟ์สดแบบพรีเมียม เอ๊ะ เขาทำยังไงกันนะ แล้วคนที่ไลฟ์สดอยู่อ่ะ เขาใช้โทรศัพท์รุ่นอะไรนะคะ ขนาดเท่าไหร่ การลงทุนเท่าไหร่นะคะ เห็นไหมคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ทำให้ลูกค้าตัดสินใจเป็นองค์ประกอบในสู่ความเป็นมืออาชีพค่ะ เราไม่ต้องพึ่งกล้องตัวละ สามสี่ หมื่นนะคะ แต่ในยุคนี้ค่ะ เป็นยุคมือถือเพียงเครื่องเดียว ที่เราตัดสินใจเข้าเอาตัวเองมาสู่ในบนโลกออนไลน์ เพราะฉะนั้นหลายคนก็อยากรู้ว่าโทรศัพท์รุ่นอะไร ความจำเท่าไหร่ การลงทุนตรงนี้แหละค่ะ ที่เรามาสร้างตัวตนทำให้คนตัดสินใจมาลงเรียนกับเรา ตัดสินใจมาซื้อสินค้ากับเรา เพราะฉะนั้นหลายๆคนมักมองข้าม ไม่เห็นคุณค่า วันนี้เราเป็นไม่จำเป็นจะต้องเก่งอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง ค่อยๆเรียนรู้ค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่ฟังคลิปนี้อยู่นะคะ อยากให้ทุกคนได้เห็นมุมมองกับคนที่เขาเติบโตทำภาพได้สวย ทำคลิปได้สวย และก็ทำออกมาได้ดีเยี่ยม และอันสุดท้ายค่ะ องค์ประกอบเหล่านี้ดีแล้ว ภาพสวยแล้ว คลิปสวยแล้ว คอนเทนต์ก็เป็นสิ่งที่สำคัญเช่นเดียวกัน เพราะในยุคนี้นะคะ เป็นยุคของการยิง ad อีกแล้วค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้เรามีต้นทุนน้อย คนที่มีต้นทุนเยอะๆ ก็ยิง ad ให้เห็นโฆษณาของเขา ให้เห็นคลิปวิดีโอของเขา แต่ตัวเราล่ะนะคะ ไม่มีต้นทุนในการยิง ad เพราะฉะนั้นคุณต้องทำคอนเทนต์ออกมาได้ตรงเป้าตรงจุดกลุ่มเป้าหมาย เพราะฉะนั้นนี่คือกลยุทธ์ขายดีให้คุณลองนำไปคิด แล้วพิจารณาดูว่าฉันจะทำยังไงในออนไลน์ของของฉัน ธุรกิจของฉันให้เติบโตได้อย่างดีเยี่ยม